วันนี้พามากินข้าวผัดกุ้งง่ายๆด้วยจ้ะ แซ่บๆอร่อยอร่อยทำง่ายๆ สวัสดีจ้าไปไปมากๆก็อยู่ในห้องครัวอีกละจ้า วันนี้สิมาเฮ็ดข้าวผัดเนาะแบบง่ายๆ ให้พ่อบ้าน ก็มีข้าวแล้วก็มี เครื่องสิผัดเนาะมีกระเทียม หอมใหญ่เขือเทศใบหอม ไข่สามฟองจ้ะ เป็นกุ้งจ้ะ โอเคให้มันเริ่มเลยนะจ้ะ เริ่มเลยจ้ะ เนยจ้ะ เพราะว่าเฮาสิร่วนกุ้งก่อนจ้ะ กุ้งจ้ะ จริงเอามาผัดกระเทียม เกลือ ก็แซ่บได้ล่ะ กุ้งกุลาดำเฮาสิใส่บ่เบิดดอกจ้ะเฮาสิใส่แค่ ครึ่งเดียวพอแล้วก็จะคั่วมันก่อนเนาะ ลายขี้เหล็กใส่เกลือลงไปน้ำ นิดหน่อยจ้ะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังดอกจ้ะ ก็จะมีซอสถั่วเหลือง เกลือน้ำปลาซอสมะเขือเทศพริกไทย น้ำตาล ก็สิประมาณนี้เลยจ้ะ เขาก็สิล้วนจนว่าให้กุ้งมันสุกนั่นล่ะ โอเคจ้ะคิดว่าได้ที่แล้วล่ะ เราก็จะ เอามาเท ไปในจาน กระทะก็บ่ต้องล้างมันดอก โอเค เติมน้อยเข้าไปอีกจ้ะ ตอนนี้สิมาผัดกระเทียมเลยจ้ะ ผัดจนมันหอมเลยนะจ้า หอมหัวใหญ่ลงจ้ะ ก็สิลงไปเฮ็ดหยังกัน ก็ผัดต่อจ้ะจนมันหอมเข้า หอมได้ที่และจ้ะก็จะเอาข้าวลง เป็นข้าวเย็นจ้ะ ก็สิผัดจนมันหอมคือเก่านั่นแหละจ้ะ ตอนนี้สิมาปรุงรสแล้วจ้ะ รสดี ซีอิ๊ว ขาวเด็กสมบูรณ์ น้ำตาลจ้ะ ใส่หลายพริกไทย ซอสมะเขือเทศนิดหน่อยจ้ะ เกลือ จะพึ่งไฟจ้ะ ไข่จ้ะบัดนี้ จะราดไข่ลงไป ไข่สามฟองเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็จะเอากุ้งลงนะจ้ะ ก็มะเขือเทศ ที่หั่นเอาไว้ ท้ายท้ายสุดแล้วก็ใส่ใบหอมลงไปจ้ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเราก็ติดปิดไฟ จัดจานเลยจ้ะ โอเคจ้ะปิดไฟ แล้วก็จะมาจัดจานจ้า โอเคจ้ะเป็นข้าวผัดกุ้ง ที่ง่ายๆแต่รสชาติไม่ธรรมดาจ้ะ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละจ้ะ ไว้พอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า